สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาในส่วนของเด่น10ล่าง1สิงหาคม 2568 นะ แอดมินก็คัดสูตรในส่วนของ10ล่างมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะครับ2สูตรนะ สูตรที่1นะครับก็เป็นสูตรมาตรฐานนะและอีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรตัดคุกกี้เลยนะเราก็จะได้ตัวเด่นในตำแหน่งของหลัก10ล่างในงวดนี้และก็ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำนะครับตัวเลขที่คัดได้นะครับไปประกบด้วยแต้ม2ตัวล่างเราก็จะได้ในส่วนของ2ตัวล่างเลยในคลิปนี้นะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเราก็ทราบผลในส่วนของ10ล่างในงวดนี้แอดมินขออนุญาตไปดู10ล่างในงวดที่ผ่านมาดังต่อไปนี้16กค68ที่ผ่านไป แอดมินให้6กับ7นะเป็นตัวเด่น10ล่างผลของกองสลากประกาศเลขอะไรครับ26 26นะ แอดมินก็ให้นะครับ62 63 65 66 67นะแล้วก็ติดติ๊กแดงๆนะครับก็คือตัวเด่นนั่นเองนะก็ผลปรากฏว่านะครับ เป็นตัวกลับของ26นะทีนี้ท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะเพราะว่าแอดมินเปิดคอมเมนต์แบบสาธารณะนะครับบางคนนะครับก็ จุดประสงค์นะครับแอดมินไม่ทราบนะการที่เราจะดูข้อมูลต่างๆนะครับเราต้องทำใจนะเพราะเราไม่ทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะครับเราดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับแอดมินให้62 63 65เพียงแค่3คู่ชุดนะถ้าชอบนะครับเราก็ต้องซื้อนะบอกไว้แล้วนะครับหลายครั้งมากซื้อ62ก็ต้องมี26ด้วยซื้อ63ก็ต้องมี36ด้วยซื้อ65ก็ต้องมี65หรืออย่างใดอย่างหนึ่งมันเป็นคู่ท้ายสลากนะเพราะนั้นจะ62หรือ26จะบนหรือล่างนะครับมันก็เป็นคู่ท้ายอยู่แล้วเพราะนั้นเคลียร์นะครับนะ ก็สุดแล้วแต่นะครับนำไปพิจารณาดูนะทีนี้พอพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของเด่น10ล่างนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะ ก็คัดสูตรมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะครับเอาสูตรที่คิดว่าน่าจะใช่นะครับมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกในคลิปนี้นะครับนะสูตรนี้มีวิธีการคิดแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันนะในงวดก่อนนะครับคำนวณได้2 3 4 5 6ออกที่26เลข2มาตำแหน่งของ10ล่างถือว่าถูกต้องนะและงวดประจำวันที่1สิงหา68นะครับแอดมินคำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ 78901 วิธีการทำนะเราใช้ในตำแหน่งของหลักหมื่น นะสูตรใหม่นะครับ หลักหมื่นคือเลข4ตรงนี้นะครับคูณ2ที่เท่ากับเลข8ร้อยครั้งที่1นะร้อยครั้งที่1ก็คือเลข9ครับนำเลข9มาใส่นะ หน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่2นั่นก็คือเลข1นะนำเลข1มาใส่และบวก9คงที่8บวก9คือเท่าไหร่ครับ17เอาตัวหน่วยคือเลข7และนำเลข7บวก1ก็เป็นเลข8 8บวก9คือ17เอาตัวหน่วยคือเลข7นะครับแล้วก็เดินหน้าไปจำนวน5ครั้งจะได้78901นั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับสูตรนี้นะครับเริ่มเดินนะครับ16มีนา68ตั้งแต่งวดที่ออก36นะงวดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะถูกกันมาแล้วนะครับ8งวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่9หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราก็ลองมาพิจารณากันดูนะครับนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของ10ล่างนะครับแบบคู่คี่ดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของ10ล่างแบบคู่คี่นะ ก็เป็นสูตรใหม่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะนำสูตรนี้นะครับไปคัดในตำแหน่งของ10ล่างนะในสูตรที่1ทีนี้สูตรนี้นะครับผลของการคำนวณนะครับนะก็เป็นเลขคู่เลขคู่ก็คือ2 4 6 8 0ออกที่26นะ10ล่างเป็นเลขคู่เลข2ก็เป็นเลขคู่ถือว่าถูกต้องตรงนี้นะเป็นเลขคู่นะครับนะและงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568นะครับแอดมินคำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้1357เป็นเลขคี่นะครับนะ วิธีการทำนะครับแอดมินก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักหมื่นนะ หลักหมื่นในที่นี้ก็คือเลข4นะนำเลข4มาใส่ หลักพัน นะ หลักพันในที่นี้ก็คือเลข5นะครับนำเลข5มาใส่ แล้วก็10ล่างนะ10ล่างคือเลข2ตรงนี้นะนำเลข2มาใส่ เพราะฉะนั้นนะครับ4บวก5เป็น9 9บวก1ก็คือ11เอาแต่เลข1เพราะนั้นเลข1เป็นเลขคี่นะ9บวก2ที่เป็น3เป็น5เป็น7เป็น9นั่นเองนะครับสถิติที่ผ่านมาของเขานะครับตามนี้เลย ก็มีการเดินระยะที่เท่ากันนะครับนะ10ล่างแบบคุกกี้เริ่มเดิน16มีนา68นะตั้งแต่งวดที่ออก36เหมือนกันนะครับนะก็ได้เลขคี่เลขคู่นะเลขคู่เลขคู่คู่คู่คี่คู่และก็งวดนี้นะครับได้เป็นเลขคี่นั่นเองนะทีนี้เราก็ได้ตำแหน่งของนะครับแบบคู่คี่แล้วสรุปนะ10ล่างเป็นเลขคี่นั่นเองเดี๋ยวเราก็จะนำเลขคี่นี้ไปตัดในตำแหน่งของหลัก10สูตรที่1ครับทีนี้มาดูในแผงนะครับเด่น10ล่าง1สิงหาคม68สูตรที่1 7 8 9 0 1สูตรที่2เป็นเลขคี่1 3 5 7 9เพราะนั้นเราก็มาดูตรงนี้นะครับ เพราะนั้นนะครับสูตรนี้ได้เป็นเลขคี่ก็คือเลข7 เลข 9 แล้วก็เลข 1 เพราะฉะนั้นนะครับเด่น10ล่างที่เราจะใช้กันเป็นข้อมูลในงวดประจำวันที่1สิงหาคม สรุปก็คือนะครับเด่น10ล่างก็คือ 1x นะ 7x แล้วก็ 9x นะตามลำดับทั้งหมดก็เด่น3ตัวเลข ทีนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจะนำเด่น10ล่างนี้ไปประกบด้วยแต้มทีนี้เราไปดูเรื่องแต้ม2ตัวล่างนะครับทีนี้มาดูในตำแหน่งของแต้ม2ตัวล่างนะครับนะในงวดก่อนนะที่เราคำนวณและก็วิเคราะห์กันไปก็คือเด่นที่8 9 0 1 2 3ออกที่2 6 2 6คือแต้ม8ตรงนี้ก็คือเรามีแต้ม8อยู่นะเราตัดแต้ม0นะออกไปแต้ม9แล้วก็แต้ม1เราเด่นแต้ม8 2 3นั่นเอง ก็คือ6 2 2 6นะที่แอดมินแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปนะก็เป็นไปตามเป้าทีนี้นะครับงวดประจำวันที่1สิงหา68แต้มนะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้5 6 7 8 9 0นะวิธีการทำนะครับเราใช้ในตำแหน่งของ10ล่าง นั่นคือเลข2นะครับคูณ2ที่เท่ากับเลข4ร้อยครั้งที่4นั่นก็คือเลข3นะตรงนี้และบวก8คงที่4บวก3เป็น7 7บวก8ก็คือ15นั่นเองเดินไป6ครั้งจะได้5 6 7 8 9 0นั่นเอง และอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขานะตามนี้เลย เดินดี แต้ม2ตัวล่างนะครับเริ่ม2มกราคม68ยังไม่ผิดเลยนะ ก็เดินดีทีเดียวนะครับนะทีนี้เราได้แต้มก็คือ5 6 7 8 9 0ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะตัดด้วยแต้มดับนะครับทีนี้ไปดูแต้มดับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของแต้มดับ2ตัวล่างนะครับนะก็ผลปรากฏว่าออกนะ26คือแต้ม8นะเราให้ดับที่ แต้ม0ถือว่าผ่านนะงวดก่อนออก91อันนี้คือดับแต้ม9แต้ม6แต้ม0แต้ม1ผ่านมาเลยนะครับนะและงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับคำนวณต่อแต้มดับของเราก็คือ2 5 6 5 8อันนี้ทราบกันอยู่แล้วนะครับ2บวก6นะ2บวก6ก็คือ2ตัวล่างบวกกันนะหลัก10ล่างและก็หลักหน่วยล่าง2บวก6ก็คือแต้ม8นั่นเองนะดับงวดนี้ก็คือดับ8ด้วยแล้วก็ดับแต้ม8ด้วยนะ อันนี้เลข2มาได้อย่างไรนะ2นี้ก็คือใช้ หลักแสนเทียบ ตรงนี้มันเป็นเลข2นะก็ดับแต้ม2ด้วยอันนี้นะครับ ได้เท่ากับดับแต้ม5 3บวก2ก็คือร้อยรางวัลที่1กับ10ที่1ร้อยวันที่1 10ที่1 3บวก2ตรงนี้ ก็ดับแต้มล่างคือเลข5และ2กับ4 10รางวัลที่1และก็หน่วยรางวัลที่1ตรงนี้2กับ4ก็คือแต้ม6นั่นเองแล้วก็3กับ2เท่ากับแต้ม5นะก็คือร้อยรางวัลที่1นั่นก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวก10ล่าง3บวก2เท่ากับเลข5ตรงนี้ สรุปก็คือดับแต้ม2ตารางงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับก็คือ8 2 5 6 5ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของแต้มนะครับนะแต้มดับก็คือ2 5 6 8เพราะนั้นเรามาดูตรงนี้นะครับ ในนี้ไม่มี2โอเคผ่านมีแต้ม5แต้ม6แล้วก็แต้ม8เพราะฉะนั้นนะครับแต้มเด่น ก็คือแต้มอะไรครับ แต้ม7 9และก็0นั่นเองนะเราก็จะได้แต้มนะครับเป็นข้อมูลนะในส่วนของที่เราจะนะครับประกบกับเลขเด่นในตำแหน่งของ10ล่างนะครับก็จะเป็นคู่ชุด2ตัวล่างนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาที่แผงในตำแหน่งของเด่น10ล่าง1สิงหาคม68นะ ก็สูตรที่1ก็คือ78901แล้วก็ตัดคู่คี่สรุปเป็นเลขคี่เลขคี่คือ791ก็คือ 1x 7x แล้วก็ 9x ส่วนแต้มเมื่อสักครู่นี้นะครับตัดจากแต้มดับก็เหลือ790เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเลข1มาก็จะเป็น16แต้ม7 18แต้ม9แล้วก็19แต้ม0สมมุติถ้า7มานะ70แต้ม7 72แต้ม9แล้วก็73แต้ม0สมมุติว่าถ้า9มานะแต้ม7ก็คือ98นะ แต้ม9คือ90และก็แต้ม0ก็คือ91นั่นเองทั้งหมดก็369 9คู่ชุดนะและแอดมินก็จะบอกกับท่านสมาชิกนะ ก็จะเป็นแนวทางคือเลขนี้ มีโอกาสมาในตำแหน่งของนะ10ล่างนะครับโดยเฉพาะเลขนี้ ทั้งหมด19กับ91ถ้าจะใช้19ก็ต้องมี91แล้วก็90ส่วน98นะเลข8มันติดดับอยู่นะก็จะเป็นตัวกัน ก็จะสรุปได้ตามนี้ก็คือ1991กับ90แค่นั้นนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็สรุปให้กับท่านสมาชิกเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ แล้วก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับข้อมูลทุกข้อมูลเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะมาจริงๆหรือไม่นะก็ขึ้นอยู่กับกองสลากที่จะตักลูกบอลนะออกมาเป็นเลขอะไรถ้าโชคดีก็เข้าทางเราเหมือนงวดที่ผ่านมานะแต่ถ้าโชคไม่ดีนะครับก็ต้องขออภัยให้กับท่านสมาชิกนะเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะให้เยอะให้น้อยไม่สำคัญนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสมาชิกที่ดูแล้วก็เข้าใจนะทำใจให้เป็นนักกีฬานะเราก็จะมีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับนะสำหรับในคลิปนี้แอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างต่อนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ